ต้องขอขอบคุณทาง
บริษัทมิลเลนเนียมออโต้กรุ๊ปจำกัด ภายใต้บริษัทมิลเลนเนียมกรุ๊ปคอร์ปอเรชั่นเอเชียจำกัดมหาชน ผู้จำหน่ายรถยนต์ BMW มินิ และมอเตอร์ไซค์ BMW มอเตอร์ราด อย่างเป็นทางการ จัดกิจกรรมส่งมอบความสุขให้กับน้องๆ โรงเรียนบ้านทัพไทย ที่โชว์รูมมินิ มิลเลนเนียมออโต้สาขาอุบลราชธานี เนื่องในโอกาสวันครบรอบ 65 ปีมินินายอนุสรณ์ วานิชสำราญ ผู้จัดการทั่วไปมิลเลนเนียมออโต้สาขาอุบลราชธานีกล่าวว่า มินิ มิลเลนเนียมออโต้อุบลราชธานีได้จัดกิจกรรมฉลองวันเกิด ครบรอบ 65 ปี มินิร่วมส่งมอบความสุขให้กับน้องๆ หนูๆ โรงเรียนบ้านทัพไทย ตำบลจาระแม อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งในวันนี้นายจิรชัย แสไพศาล ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านทัพไทย ได้นำน้องๆ นักเรียนมาร่วมฉลองครบรอบ 65 ปี มินิ โดยทางมินิ มิลเลนเนียมออโต้อุบลราชธานี ได้ส่งมอบเครื่องเขียน ขนมขบเคี้ยว และของใช้จำเป็นเพื่อการศึกษาของน้องๆ รวมทั้งได้มอบขนมคัพเค้กวันเกิดมินิให้กับเด็กๆ อีกด้วย
อืม อืม